ค่ำคืนแห่งความเงียบสงัดของชายแดนตะวันออกถูกทำลายลงด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตจากฝูงบิน F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยเมื่อเวลาเกือบเที่ยงคืนเสียงฟ้าคำรามดังสะเทือนเหนือแนวเขาขณะที่เครื่องบินรบทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อปฏิบัติภารกิจสำคัญในการลาดตระเวนทางอากาศการเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมสร้างความมั่นคงและการตอบสนองอย่างรวดเร็วต่อสถานการณ์ตึงเครียดในพื้นที่โดยทุกขั้นตอนดำเนินไปตามหลักยุทธวิธีและมาตรฐานสากลเพื่อคงไว้ซึ่งอธิปไตยแห่งน่านฟ้าประเทศไทยจากข้อมูลของฝ่ายข่าวกลาโหมภารกิจครั้งนี้เป็นการฝึกปฏิบัติการกลางคืนภายใต้สภาวะจริง เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของระบบตรวจจับและการตอบสนองฉับไวของนักบินการฝึกนี้จำลองสถานการณ์ที่ซับซ้อนทั้งการหลบหลีกเรดาร์การประสานงานกับฐานภาคพื้นและการใช้ยุทธวิธีบินต่ำการปฏิบัติการเช่นนี้ช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับนักบินไทยในภารกิจที่อาจเกิดขึ้นจริงในอนาคตและยังสะท้อนถึงความพร้อมของกองทัพอากาศไทยในยุคที่ภัยคุกคามทางอากาศมีความเปลี่ยนแปลงรวดเร็วแสงไฟจากปลายปีกของเครื่อง F สิบหก ส่องประกายเหนือท้องฟ้าก่อนจะค่อยๆหายลับไปในความมืดเหล่าชาวบ้านในพื้น นี่ชายแดนเล่าว่าพวกเขารู้สึกทั้งตื่นเต้นและภาคภูมิใจที่ได้เห็นเครื่องบินรบไทยทำงานอย่างแข็งขันเพื่อปกป้องประเทศหลายคนยกโทรศัพท์ขึ้นบันทึกภาพขณะเครื่องรบทะยานขึ้นพร้อมเสียงคำรามที่สั่นสะเทือนหัวใจการฝึกในคืนนี้ไม่เพียงสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนแต่ยังตอกย้ำความเชื่อมั่นในขีดความสามารถของกองทัพไทยกองทัพอากาศไทยเปิดเผยว่าการปฏิบัติการครั้งนี้อยู่ภายใต้โครงการ Sky Shield ที่มุ่งเน้นการเพิ่มขีดความสามารถทางยุทธวิธีของนักบินและการประสานงานระหว่างหน่วยบินและหน่วยควบคุมภาคพื้นข้อมูลจากระบบเรดาร์ และของศูนย์ควบคุมการบินทหารถูกนำมาใช้ในแบบเรียลไทม์เพื่อฝึกให้เจ้าหน้าที่ทุกระดับมีการตอบสนองที่รวดเร็วและแม่นยำการบูรณาการข้อมูลระหว่างเครื่องบินและฐานภาคพื้นถือเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จในยุคสงครามดิจิทัลแหล่งข่าวภายในกองทัพกล่าวว่าการฝึกครั้งนี้ไม่ได้มีเป้าหมายทางการเมืองหรือเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับความขัดแย้งแต่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นและการป้องกันเชิงรุกในระยะยาวภายใต้นโยบายปกป้องฟ้าไทยอย่างยั่งยืนกองทัพไทยมุ่งมั่นที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงในภูมิภาคพร้อมทำงานร่วมกับ ประเทศเพื่อนบ้านในการสร้างเสถียรภาพและความร่วมมือด้านความมั่นคงร่วมกันในระหว่างภารกิจนักบินทุกนายต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งด้านเทคนิคและสภาพอากาศเครื่องบินต้องบินในระดับต่ำท่ามกลางภูเขาและลมแรงการควบคุมทิศทางและความเร็วในเวลากลางคืนเป็นสิ่งที่ต้องใช้สมาธิสูงสุดการสื่อสารระหว่างนักบินกับหอบังคับการเป็นไปอย่างต่อเนื่อง โดยมีคำสั่งทุกคำถ่ายทอดด้วยความชัดเจนและแม่นยำ ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีอาจหมายถึงความเสียหายครั้งใหญ่ได้บรรยากาศในศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการเต็มไปด้วยความตึงเครียดเจ้าหน้าที่แอร์ แต่ละคนจับตาจอเรดาร์อย่างใกล้ชิดทุกการเคลื่อนไหวของเครื่องบินถูกติดตามแบบเรียลไทม์เสียงสื่อสารระหว่างหอบังคับการและนักบินดังต่อเนื่องการปฏิบัติการในครั้งนี้ได้รับการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญว่าเป็นหนึ่งในการฝึกที่มีความซับซ้อนสูงสุดในรอบปีเนื่องจากต้องทำงานร่วมกันระหว่างหลายหน่วยในพื้นที่จำกัดเมื่อภารกิจไกลและสิ้นสุดเครื่องบินรบทยอยกลับสู่ฐาน ทับเสียงเครื่องยนต์ค่อยๆเบาลงท่ามกลางแสงแรกของรุ่งอรุณนักบินลงจอดอย่างปลอดภัยพร้อมรายงานผลภารกิจต่อผู้บังคับบัญชาข้อมูลทั้งหมดถูกนำไปวิเคราะห์เพื่อประเมินประสิทธิภาพของยุทธวิธีและหาจุดปรับปรุงในอนาคตกองทัพอากาศระบุว่าทุกภารกิจเช่นนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีและการฝึกนักบินรุ่นใหม่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงอธิบายว่าการฝึกเช่นนี้ไม่เพียงเพิ่มศักยภาพทางทหารแต่ยังมีผลเชิงยุทธศาสตร์ในด้านจิตวิทยาเพราะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและศักยภาพของกองทัพอากาศไทยในการป้องกันประเทศขณะเดียวกันยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงบวกต่อประชาชนว่าประเทศไทยมีขีดความสามารถในการปกป้องตนเองอย่างมั่นคงในทุกสถานการณ์คืนแห่งเสียงคำรามจบลงด้วยความสำเร็จและความภาคภูมิใจของชาติเสียงเครื่องยนต์ที่ก้องกังวานเหนือท้องฟ้าไทยในคืนนั้นไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของพลังทางทหารเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องยืนยันถึงความเสียสละความมุ่งมั่นและความพร้อมของทหารไทยที่ยืนหยัดเพื่ออธิปไตยและความสงบสุขของประชาชนทั่วประเทศ